สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนเพจกฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้มาพบกับลูกเต๋ากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะต่อจะมีโปรมาแนะนำ9 เดือน 9 กับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 โอ้โห เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่เฮงนะคะ เป็นเลข 9 ใครที่ยังไม่ได้ 9 ก็จะได้ 9 เดือนนี้แหละนะ เป็นทั้งเดือนที่ปลดล็อกนะคะ ปลดล็อกโควิดนะคะ หลาย ๆ อย่างหลาย ๆ ร้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายรถนะคะ การเดินรถนะคะ การออกต่างจังหวัดนะคะ กับโปรโมชั่นนะคะ ซื้อรถวันนี้นะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 1.99 นะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 1.99 กับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเรา แล้วก็วันนี้พระเอกของเรานะคะ จะเป็นใครไปไม่ได้นะคะ ก็คือเบื้องหลังอยู่ด้านนี้เลยนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งขาวนะคะ ใครที่ชอบแบบขาวๆนะคะ ชอบแบบขาวๆล่ำๆมีลายสัก มีรอยสักหน่อย <laughs> ใช่ไหมไม่หมายถึงสติกเกอร์ <laughs> อ่ะตัวนี้นะคะ เต๋าจะนำมาเสนอนะคะ ตัวนี้จะเป็น Ford Ranger นะคะ ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยตัว Wildtrak นะคะ โอ้โห เห็นแล้วบางคนบอกโอ้อยากรู้ราคาแล้วนะคะ เห็นเซลล์พูดก็เบื่อแล้วเบื่อแล้วพูดเยอะจังอยากรู้ราคารถสำหรับคันนี้นะคะ Ford Ranger นะคะ ปี 2014 นะคะ ราคาพิเศษมากๆนะคะ กับโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ย 1.99 นะคะ คันนี้ Ford Ranger เกียร์ออโต้ Wildtrak ปี 2014 นะคะ มากับราคาพิเศษจริงๆ 469,000 บาท 469,000 บาท ลูกค้าค่ะ ใครที่เป็นแฟนคลับ แฟนเพจ แฟนตัวยงนะคะของ Ford Ranger นะคะ ลูกค้าอาจจะเห็นหน้าเดิมๆอย่างนี้นะคะ บางคนอาจจะเห็นหน้าที่เปลี่ยนจากตัวนี้และ เพราะว่า Ford เขามีชุดแต่งเยอะมากนะคะ บางคนเอาไปแต่งเป็นหน้าตัวใหญ่นะคะ บางคนไปแต่งโลโก้นะคะ บางคนไปแต่งเป็นตัวนี้เลย มาแต่งเลย แต่งแบบบางเราลืมไปเลยว่าตัวนี้เป็นปีไหนปีอะไรนะคะ ฉะนั้นถ้าลูกค้าชอบแบบแต่งนะคะ เอาไปแต่งได้เลยนะคะ ตัวนี้แบบเดิมๆเลยมาแบบเดิมๆเจ้าของรถมือเดียวเลยคันนี้ Ford Ranger ปี 2014 ราคาเบาๆ 469,000 บาทอ่ะน้องนุซูมให้ลูกค้าดูสิว่าเขาขาวหล่อแค่ไหนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับสติกเกอร์แล้วก็ล้อแม็กแบบเต็มเลย เต็มลำเลยนะ เดี๋ยวจะพามาดูนะ คันนี้เป็นเครื่องดีเซล 2.2 นะคะ ตัวนี้เกียร์ออโต้นะคะ ดูก่อนนี่นะคะ อันดับแรกเลยนี่มาดูซุ้มล้อคือแต่งมาหมดแล้วนี่ค่ะ ซุ้มล้อเป็นนี่เป็นกระดุมนะคะเขาเรียกซุ้มล้อกระดุมตัวนี้จะเป็นซุ้มล้อใหญ่นะคะ ซุ้มล้อใหญ่เขาแต่งแนวแบบว่า 4 wheel off road นะคะ ตัวนี้นะคะไม่ได้แบบแต่งธรรมดานะ ตัวนี้แนว off road เลยนะคะ ดูจากยางนะคะ ดูจากยางแล้วก็ล้อเห็นไหม นี่คือลูกค้าซื้อไปอ่ะไม่ต้องทำอะไรเลย หรืออยากจะเปลี่ยนแค่กระจังหน้าก็ได้นะคะ ตัวนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้โหยางใหม่นี่ยางพร้อมลุยเลย ยางพร้อมลุยขึ้นเขาลงห้วยไปในพื้นผิวที่ขรุขระไปใน ถิ่นทุรกันดารไปในชุมชนนะคะ ตัวนี้ใช้ได้เลยนะคะ เครื่อง 2.2 นะคะ ตัวนี้ออโต้นะ โอ้เกียร์ออโต้ขับได้ด้วยนะคะ อยากซื้อรถสักคันหนึ่งให้ภรรยาช่วยขับด้วยอ่ะตัวนี้ได้เลยเกียร์ออโต้ขับง่ายขับสบายนะคะ เห็นไหมคะ มาไล่มาตรงสติกเกอร์นี่ที่เต๋าบอกนะคะ หล่อขาวแล้วแถมมีรอยสักด้วยนี่ก็คือสติกเกอร์นะคะเอาพูดกันแบบ ถ้าเราเจอผู้ชายหล่อๆเข้มๆอย่างนี้เนาะมีรอยสักมีสติกเกอร์อย่างนี้โอ้โหก็ดูดีอะนะเท่อะเท่ <laughs> เนาะแล้วก็บันไดนะ บันไดเขาจะเน้นออฟโรดจะไม่ใช่บันไดใหญ่นะคะ เป็นบันไดเล็กๆ ให้พอที่จะจับขึ้นได้นี่ แล้วเป็นบันไดที่แข็งแรงมากนะคะ ตัวนี้ชุดแต่งจากศูนย์นะจ๊ะ บันไดยื่นมานิดนึงให้พอมีให้พอรู้ว่ามีบันได สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณชมพูนะคะ สวัสดีคุณ ทิวนะคะ คุณทิว <laughs> ด้วยมีกดไลค์ให้บอกว่ากดเยอะๆเลย ที่หลังกดไลค์ให้ไม่พอกดหัวใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีคุณเล็กก็แค่นั้นอ้าวเล็กเล็กแค่นั้นจริงๆเหรอคะ ไม่จริงนะ อาจจะมีเล็กกว่านั้น <laughs> ขอดูรถตู้ราคาไม่แรงมีไหมครับ รถตู้เรามีให้เลือกมากกว่า100 คันนะคะ รถตู้ราคาเริ่มหลังคาสูงอยู่ที่ 459,000ไม่ใช่ รถตู้คอมมูเตอร์ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 359,000 บาท หลังคาสูง หลังคาเตี้ยเริ่มต้นตั้งแต่ 300,000 ต้นๆนะ มีรถตู้ให้เลือกมากกว่า 100 คัน ของเราเน้นอยู่แล้วที่กฤษฎากู๊ดคาร์เราเน้นรถตู้ รถทำมาหากิน รถกระบะนะคะ รถอะไรก็ได้ที่ทำมาหากินทำเงินให้เราได้นะคะ ที่นี่เราเน้นรถพวกนั้นนะ แนวนั้นมีหมดทุกอย่างนะคะ คุณเล็กก็แค่นั้นนะคะ ยังไงฝากเบอร์ไว้หรือ ID Line นะ ฝากเบอร์หรือ ID Line นะคะ ให้แอดมินของเต๋านะ เดี๋ยวเขาจะส่งออกให้เซลล์นะคะ เดี๋ยวเซลล์จะแนะนำรถให้นะ อาจจะเป็นเต๋าก็ได้ไม่รู้ นะ ถ้าเป็นเต๋าก็ 0811550400 member add LINE เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องผ่านเจ้าหน้าที่ก็ได้เนาะอ่ะ มาดู บอกแล้วไงว่าเขาแบบว่ามาแบบว่าหล่อๆมากๆนี่เห็นไหมคะ นี่เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะว่าแข็งแรงแค่ไหนนะอ่ะด้วยน้ำหนักเซลล์นะคะนี่ เน้นน้ำหนักเน้นความแข็งแรงความแกร่งแล้วก็ตัวเนี้ยเน้นเป็นรถเขาเรียกว่า รถที่ออกต่างจังหวัดนะคะเขาจะมีแหลกหลังคาให้ด้วยสำหรับบางคนชอบแต่งแบบว่าเอาไปทำแคมปิ้งนะคะนี่ ขนแคมปิ้งนะคะขนอุปกรณ์นะคะไปไม่ต้องเช่าโรงแรมไม่ต้องไปพักในโรงแรม เน้นเดินป่าเน้นเที่ยวนะคะเน้นไปหาประสบการณ์นะไม่ต้องหาที่พักไม่ต้องเสียเงินนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ ขนแคมปิ้งได้ขนเรือขนจักรยานได้นะคะเวลาเราไปปิกนิกหรือไปเที่ยวต่างจังหวัดนะคะตัวนี้ อุปกรณ์พวกนี้นะคะเต๋าบอกเลยนะถ้าคันไหนที่ไม่มีนะแล้วเราต้องไปแต่งเพิ่มเราจะต้องเสียเงินเพิ่มนะแต่สำหรับ Ford Ranger คันนี้มาครบหมดทุกอย่างแล้วอุปกรณ์ครบนะคะลูกค้า ซื้อจบใน1คันเดียวเลยนะคะทั้งได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะทั้งได้รถสีขาวหล่อๆแบบนี้ได้ชุดแต่งออฟโรดมาแบบนี้นะคะไม่ต้องแต่งเพิ่มหรือใครมีอุปกรณ์การทำ อุปกรณ์แคมปิ้งนะคะลูกค้าก็สามารถล็อกที่นี่เลยหลังคา carry หลังตัวนี้ได้เลย อย่างทนนะจะบอกว่า Ford นะคะอุปกรณ์เขาทนทุกตัวเลยนะของแต่งที่มากับรถเนี่ยคือของแต่งจากศูนย์ทั้งนั้นเลยนะคะลูกค้า อย่าไปทำเองสำหรับลูกค้าที่เน้นที่แบบชอบไปต่างจังหวัดออกต่างจังหวัดนะคะชอบไปหาประสบการณ์นะคะตัวนี้เต่าแนะนำเลยเท่มากหล่อมาก อ่ะข้างหลังซุ้มล้อดุมล้อก็ครบเหมือนกันนี่เห็นไหม มาครบหล่อๆเลย หลังคาเตี้ยโม่งเล็กนะคะหลังคาเตี้ยโม่งเล็กราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 399,000 บาท ได้รถเครื่องได้รถเครื่อง 3,000 นะคะได้เป็นเครื่อง 3,000 ปี 2014 จัดเกินจัดล้นจัดเต็มฟรีดาวได้ค่ะคุณเล็กขา คุณเล็กขาหลังคาเตี้ยโม่งเล็กนะคะเต่ามีราคาเริ่มต้นที่ 399,000 บาทเครื่อง 3,000 ปี 2014 นะ มีไม่กี่คันถ้าคุณเล็กสนใจคุณเล็กรีบทักมาเลยนะคะเดี๋ยวหมดก่อนนะ อ่ะ นี่นะคะตัวนี้นะคะชุดแต่งมาเท่านั้นไม่พอนะคะ นี่ข้างบนนะคะ Ford Ranger คันนี้นะคะจะเป็นสี two-tone นะคะจะเป็น เกี่ยวกับสีนะคะก็จะเป็นสีขาวสีเทานะคะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นสีเทานะคะชุดแต่งของเขาจะเป็นขาวเทาหมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนะคะจะมีบาร์ก็คือชุดแต่งจากศูนย์นะคะชุดแต่งออฟโรดหมดเลยนะคะแล้วก็นี่ มีกล่องเก็บของด้วยนะคะ ก็โอ้โหบอกแล้วว่า คันนี้คุ้มจริงๆนะคันนี้คุ้มจริงๆมีกล่องด้วยนะคะแถมมีแหลกหลังคานะคะ อุปกรณ์แคมปิ้งใส่ได้หมดเลยนะคะไปต่างจังหวัดนะคะไม่ต้องไปเช่าโรงแรมไม่ต้องไปเสียเงินเพิ่มนะคะคันนี้จบเลยทีเดียวเลยนะอ่ะตัวนี้เป็นของแต่งนะคะชุดแต่งนะคะตัวนี้ Ford Ranger นี่รุ่นพิเศษ Wildtrak นะ Ford Ranger WildTrak ปี 2014 เครื่อง 2.2 เกียร์ออโต้สีขาวหล่อๆ คันนี้ 469,000 บาทค่ะ 469,000 บาทนะคะ คุ้มสุดคุ้มกับโปรโมชั่นนะคะ ขับฟรี 90 วัน แล้วก็ดอกเบี้ย 1.99 ไม่มีที่ไหนให้มีที่นี่ที่เดียวกฤษฎากู๊ดคาร์ค่ะ มาดูโอ้ เดี๋ยวเปิดให้ดูภายในก่อนดีกว่า ข้างหลังว่าเขามาแบบไหนนะน้องนุ คุณลูกค้าค่ะดูสภาพนี่ สภาพคือไม่เคยบรรทุกนะคะ สภาพไม่ช้ำไม่เคยบรรทุกหนัก ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วม รับประกันได้เลยทุกคันนะคะ ในกฤษฎากู๊ดคาร์เรารับประกันให้หมดทุกคันนะคะแล้วรถที่นี่ของเรานะคะ มาถึงนะคะ ลูกค้าไม่จบนะคะ ส่งค่ารถกลับบ้านด้วย สวยทุกคันนะ บอกเลยว่าสวยทุกคัน เพราะว่าเรามีทีมงานฝ่ายจัดซื้อที่มีมาตรฐานนะคะ ถ้ารถมีตำหนิมีอุบัติเหตุเราไม่นำเข้ามานะคะ เดี๋ยวเสียชื่อเสียงเต็นท์สมาคมรถยนต์มือสองแห่งประเทศไทยของเรานะคะอ่ะ มาตรงกันชนหน่อยนี่กันชนโอ้ยมีไอ้นี่ด้วยเซ็นเซอร์ถอยแล้วก็มีกล้องหลังครบนะคะ ใครได้ไปนี่ถือว่าแบบ สุดยอดนะคันนี้นะคะ ใครได้ไปถือว่าคุ้มนะคะสำหรับ Ford Ranger คันนี้นะคะหล่อมากๆเลยนะถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะเรียกว่าหล่อมากๆเลยหล่อจริงๆ ได้ทั้งสีขาวด้วยได้ทั้งเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขา คันนี้บอกเลยราคา 469,000 บาท ถามว่าจัดเต็มได้ไหม ตอบเลยว่าล้นค่ะ จัดได้ล้นค่ะคันนี้จัดล้นแถมดอกเบี้ย 1.99 นะคะ พิเศษมากๆเลย นะพิเศษมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้เต๋าหน่อยนะ อ่ะเข้ามาข้างในเดี๋ยวให้น้องนุพาดู ภายในนะคะ เป็นภายในของเขาเป็นชุดแต่ง Wildtrak ภายในก็จะเป็นสีส้ม สีส้มดำ two-tone นะคะ ภายนอกเป็น two-tone สีขาวเทา ข้างในก็จะเป็นสีส้มดำเห็นไหมคะเบาะหรูมาก นี่ได้เบาะหรูมากนะคะ ภายในสวยนะคะ สวยสมราคานะคะ เพราะตัวเนี้ยราคาเราตั้งถูกมากนะคะ ในเว็บไซต์เราถูกกว่าที่อื่นเลย 469,000 บาทจัดเต็มจัดล้นนะคะ ดอกเบี้ย 1.99 ลูกค้าจะเอาโปรโมชั่นขับฟรี 90 วันก็ได้อ่ะเดี๋ยวพามาดูภายใน โปรโมชั่นขับฟรี 90 วันนะคะ ลูกค้าขาโห ซื้อรถวันนี้ผ่อนอีกทีหนึ่งนู่น หลังลอยกระทง <laughs> หลังลอยกระทงนะคะอ่ะมาดูภายใน นะ มาดูภายในเดี๋ยวให้น้องนูซูมดูภายในสวยมากนะคะ ข้างหน้าคอนโซลนะคะ นี่มีจอ เห็นไหมคะ จอบอก เวลานะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาจะเป็น เครื่องเสียงเขาจะเป็น built-in มาเลยนะคะ กับตัวรถนะคะ แล้วก็นี่เกียร์ออโต้ขับดีนะคะ เราเป็นผู้หญิงก็ขับได้นะเกียร์ออโต้ แล้วก็นี่เลยนะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะเป็น multifunction อุ้ยแอร์เย็นมาก แอร์เย็นมากๆเลยนี่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 159,000 โลค่ะ 150,000 ใช้มาแล้ว 159,000 นะคะ ถือว่าใช้ไม่เยอะสำหรับรถปี 2014 แล้วก็เป็นรถกระบะด้วยนะคะ ส่วนใหญ่รถกระบะก็จะใช้วิ่งเยอะนิดนึง เพราะว่ารถจะไปต่างจังหวัดนะคะ แต่ถ้าถามว่าไมล์150,000เต่าถือว่าวิ่งน้อย เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่ามันเป็นรถที่ใช้งานใช้วิ่งต่างจังหวัดใช้วิ่งไกลๆ เวลาเราจะไปไหนก็ตาม อันดับแรกเลยถ้าเราไปทางไกลเราต้องเอารถกระบะไปก่อน ถึงเราจะมีรถเก๋งจอดอยู่ข้างๆ เราก็ต้องใช้รถกระบะก่อนนะคะ เพราะว่าหนึ่งเดินทางปลอดภัย ไปไหนก็ คืออำนวยความสะดวกเนาะ เพราะมันเป็น4ประตู แล้วก็ที่สำคัญนะคะกำลังขับเคลื่อนดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ฉะนั้น 159,000 โลไม่ถือว่าไม่เยอะสำหรับการใช้มาแล้วนะคะอ่ะ multifunction นะคะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงก็สามารถต่อบลูทูธได้นี่นะคะ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ แล้วก็นี่อุปกรณ์ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างนะ สวยมากลำโพงก็มีเนี่ยเล็กๆน้อยๆมีจุดลำโพงก็คือมีเต็มเราไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้ว คันนี้คือจบแล้วจบเลย ลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ 15 นาทีออกรถได้เลยขับรถกลับบ้านเลยคันนี้นะเต่าบอกเลยว่ายังไงก็คุ้มนะคะ ไม่ใช่แค่แบบได้ความหล่ออย่างเดียวภายในเขาก็ยังได้ความนี่สวยงามนะคะ เห็นไหมเบาะนะคะ เบาะไม่ช้ำเบาะไม่ยุบนะคะ คือเจ้าของใช้ดูแลรักษามากนะ เบาะเป็นเบาะหนังนะคะ ข้างๆ นี่กันความร้อนนะคะ จะเป็นเบาะแบบเบาะผ้านะคะ มีใยตรงนี้ โอ้โห สวยงามมากเลยนี่นะคะ Ford Ranger นะคะ คันนี้ Ford Ranger เครื่อง 2.2 ปี 2014 469,000 บาท เกียร์ออโต้ค่ะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ย 1.99 อย่าลืม 9.9 นะคะ วันที่ 9 เดือน 9 แต่เราเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ 1 เราเริ่มตั้งแต่วันที่ 1 เลย ไปดูข้างหลังกันอีกนิดนึง เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหน้า ภายในสวยมาก สวัสดีค่ะ คุณชวากรสายลุยห้ามพลาดใช่ค่ะ สายลุยห้ามพลาดจริงๆ เพราะว่าคันนี้แต่งมาครบเซตจริงๆ ค่ะ คุณชวากรค่ะ คันนี้แต่งมาแบบครบเซตเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อโป่งแบบกระดุมนะคะ ใส่ล้อใหญ่ออฟโรดนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ แถม rack หลังคาชุดแต่งบันไดมีพร้อมหมดทุกอย่างเลยค่ะ คุณชวากร ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์กันด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นแฟนเพจกฤษฎาหรือเปล่าแฟนเพจกฤษฎาด้วยนะคะ แล้วก็ แฟนตัวยงนะคะส่วนมากเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่เล็กก็แค่นั้นค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าพี่เล็กสนใจรถยนต์มือสองนะคะเบอร์เต่าจะอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเต่าแจ้งเบอร์อีกทีหนึ่งนะคะ 0811550400 นะคะเมมเบอร์ลูกเต๋านะคะพี่เล็กขาเดี๋ยวเต๋าส่งรายละเอียดรถให้ดูนะคะรถตู้เต๋ามีเยอะเนาะเดี๋ยวเลือกอีกทีหนึ่งว่าชอบแบบไหนนะคะ สำหรับวันนี้ดูรถ Ford Ranger ไปก่อน Ford Ranger สายลุยนะคะสายลุย สายลุยไม่ต้องคุยเยอะนะคะเพราะสายลุยเขาเป็นสายที่แบบไม่คุยเยอะอยู่แล้วนะเอาแบบเท่ๆไปเลยเห็นแค่เห็นก็ชอบแล้ว ตรงเนี้ยเต๋าบอกเลยนะปกติ รถแต่งนะคะรถแต่งออฟโรดมาเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนกระจังหน้าแต่นี่เจ้าของเขาชอบกระจังเดิมเขาก็ใส่กระจังเดิมแต่สำหรับลูกค้าซื้อไปเต๋าแนะนำไปเข้าคลับนะคะ Ford Ranger นะคะไปดูชุดแต่งในนั้นเยอะมากนะคะชุดแต่งกระจังหน้าไม่แพงนะไม่แพงแต่งหล่อแต่งเท่อยากแต่งแบบไหนแต่งได้โลโก้สีแดงสีน้ำเงินมีหมดนะคะ แล้วแต่งแล้วก็ไม่เสีย รูปรถด้วยนะคะแต่งคือกระจังหน้าใส่ลงไปก็ใส่ได้เลยนะคะ มาดูเครื่องกัน นี่ เปิดให้ดู เปิดให้น้องหนูซูมเครื่องให้ดูนะคะ คันนี้น็อตยังไม่เคยแกะเลยนะคะเครื่องเดิมนะคะ 2.2 นะคะตัวนี้ดูแลแท็กนะคะ เครื่อง 2.2 ดูแลแท็กนะคะแล้วก็นี่น็อตเนิร์ด เครื่องนิ่งอยู่เลยนะ เครื่องดีเซลปกติเครื่องจะเสียงดังกว่านี้แต่สำหรับ Ford Ranger เครื่องเขาเสียงเบามากนะคะนี่ขนาดเราสตาร์ทอยู่นะคะ ยังไม่ค่อยได้ยินเสียงเลย เสียงเบาแล้วก็เครื่อง 2.2 ของเขากำลังขับเครื่องก็ดีด้วยนะอ่ะเต่าเน้นตรงการจัดไฟแนนซ์แล้วกัน สำหรับโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ย จัดไฟแนนซ์ได้ทุกอาชีพไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอยขายของตลาดนัดนะคะอาชีพยามรปภนะคะอาชีพเดียวกันนะยามรปภ อาชีพยามอาชีพ ขับวินมอไซค์นะคะหรือว่าขายของพุ่มพวงลูกค้าขารู้จักพุ่มพวงไหม รถกระบะ <laughs> ไม่ได้ขายของอยู่สุพรรณบุรีนะคะ ขายของพุ่มพวงขายของแบบรถกระบะแล้วขนของเยอะๆนะคะใส่แล้วเราเดินไปเราก็หยิบหยิบหยิบเลยนะคะในรถกระบะอย่างนั้นนะคะก็จัดไฟแนนซ์ผ่านแล้วก็แม่ค้าขายส้มตำนะคะเป็น รถเข็นได้ทุกอาชีพนะลูกค้าถ้าซื้อรถนะคะลูกค้ากลัวว่าจะออกรถไม่ได้ก็ติดต่อเบอร์เต๋าเลยนะ 0811550400 เบอร์นี้ 0811550400 นะคะ ปรึกษาก่อนนะ ยังไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ลูกค้าค่ะยังไม่ซื้อไม่เป็นไรโทรมาปรึกษานะมาคุยกันเนาะมีญาติพี่น้องจะออกรถหรือว่าไปออกที่อื่นแล้วจัดไม่ผ่านนะคะ อยากจะซื้อรถอยากจะปรึกษาก่อนนะคะ และที่สำคัญนะคะ เต่ามีบริการนำรถไปให้ลูกค้าดูถึงหน้าบ้านเลยนะ อยู่บ้านเฉยๆกลัวโควิดไม่อยากออกจากบ้านนะคะ กักตัวอยู่นะคะ แจ้งเต่ามาเลยนะคะ เดี๋ยวเต่าจะขับรถไปถึงหน้าบ้านเลยเนาะอ่ะ ฝากนะคะกับโปรโมชั่น 9 เดือน 9 นะคะ 9.9 ของเรานะคะ ขับฟรี 90 วันนะคะ ดอกเบี้ย 1.99 นะคะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 1.99 ฝากไว้นะคะ อย่าเพิ่งคิดฝากไว้ก่อน <laughs> ฝากไว้นะคะ ลูกค้าค่ะ วันที่ 9 เดือน 9 ก็จะมีโปรโมชั่นเหมือนกัน แต่ว่าของเต่าเริ่มตั้งแต่วันนี้เลย 9 เดือน 9 นะ ขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ย 1.99 Ford Ranger ปี 2014 เครื่อง 2.2 Wildtrak เกียร์ออโต้ ราคาเพียง 469,000 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์จัดล้น จัดเหลือ จัดเผื่อค่าใช้จ่าย จัดเผื่อ เอาเงินไปปิดบัญชีบัตรเครดิตได้หมดนะคะ ลูกค้าปรึกษาเต่าได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากโชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์สำหรับคนที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะคะ เข้าไปกดให้เต่าหน่อยเนาะกดไว้เพื่อเป็นประโยชน์ของตัวเองนะคะเผื่อวันหนึ่งจะซื้อรถอาจจะไม่ซื้อวันนี้อาจจะซื้อ อีก 2-3 เดือนข้างหน้าหรือปีใหม่ค่อยซื้อนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเข้าไปชมเพจนะคะ เราจะมีกิจกรรมแนะนำมีของรางวัลให้ลูกค้านะคะ ในโปรโมชั่นของเรามีเกือบทุกวัน เกือบทุกวันถ้าแอดมินไม่หยุดก็มีทุกวันนั่นแหละแต่ถ้าแอดมินหยุดวันไหนก็เกือบทุกวัน แต่มีทุกวันนะ ของรางวัลของเราแจกทุกวันนะฉะนั้นเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อีกหลายๆช่องทางไม่ว่าจะเป็น IG เป็น Twitter นะคะเป็น TikTok นะคะเป็น Line แอดนะคะแล้วก็ที่สำคัญช่อง YouTube Channel ของกฤษฎากู๊ดคาร์ลูกค้าเข้าไปดูไลฟ์สดของเซลล์นะคะการทำงานของเซลล์กิจกรรมต่างๆใน YouTube Channel ย้อนหลังได้เลยเนาะอ่ะสำหรับวันนี้นะคะกับวันที่1นะคะเดือน9นะคะเดือนวันแรกของเดือน9ขอให้ลูกค้าโชคดีถูกหวยรวยๆนะคะ ก่อนรับประทานอาหารกลางวันนะคะขอบพระคุณมากที่อยู่ดูไลฟ์สดเต๋านะคะแล้วก็ฝากขอบคุณแทนทีมงานด้วยสำหรับเต๋าแล้วก็ทีมงานกฤษฎากู๊ดคาร์วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ